ผมจะพามาชม Cebu City IT Park นะครับ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง เขาบอกน่าเดิน นี่นะครับ Cebu City IT Park หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ มาดูอีกรอบนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเดินก็ไปดูกัน ถนนก็กว้างขวางครับ ตึกใหญ่โตก็เยอะ นี่ช่วงนี้เขาเลิกงานกันแล้วครับ เขาบอกว่าที่นี่นะครับแต่เดิมนี่เป็น สนามบินเก่าครับโอ้ แล้วก็มาสร้างเป็นอย่างนี้ ดูฝั่งนู้นสิครับยังมีสลัมอยู่เลยครับ นี่แปลงนี้คงยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เลยเป็นที่นั่งเล่นซะงั้น นี่มีบริการสองแถว รถเมล์เล็กเนี่ยนะครับเรียกคนขึ้นรถ นี่มีศูนย์การค้าครับ นี่คือบริษัทที่พัฒนาขึ้นมานะครับอายาลา มอลล์ พื้นที่ของอายาลา โครงการนี้เนี่ยนะครับ หรือเรียกว่า Cebu City IT Mall เนี่ยครับมีพื้นที่รวมกัน แค่ประมาณเกือบ170 ไร่เท่านั้นเองนะครับไม่ได้ใหญ่โตอะไร อันนี้เป็นความคิดที่ดีนะครับ ในเมืองเล็กๆอันนี้นี่มี ที่จอดรถ ประจำทางด้วยครับ เนี่ยรถประจำทางเขาเนี่ยก็คันเล็กๆดูน่ารักดีเหมือนกันนะครับ ย่านนี้ก็เป็นห้องชุดพักอาศัยครับ นี่แบบนี้นะครับ รวมทั้งด้านหลังนี้ด้วยครับ ส่วนด้านหน้านี่คงจะเป็นสำนักงาน อันนี้เด็กไทยเลิกเล่นไปนานแล้วครับ แต่เขายังเล่นอยู่ มีดนตรีสดด้วย นะเดี๋ยวคงจะได้เล่นครับแต่ตอนนี้ เป็นแบบแห้งไปก่อนครับตรงนี้เป็นตลาดครับโอ้ของกินเยอะเลยครับ ใครชอบกินนี่ชัวร์ อร่อยแน่นอน โอ้มีปิดไปร้านหนึ่งด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเปิดครับ กลัวอ้วนไปกว่านี้ครับเลยไม่ได้เข้า มีห้องน้ำให้ใช้ด้วย ร้านอาหารเกาหลี ญี่ปุ่นก็มีโอ้เท่ครับ ศูนย์อาหารนี่ชื่อ ซักโบ เมอร์คาโดทำนองนั้นนะครับ นี่ออกมาแล้วก็เจอเป็นสวนครับ ที่ศูนย์จอดรถนี่ เข้าคิวยาวเหมือนกันนะครับ โอ้โห นี่กว่าจะได้กลับบ้านคงเหนื่อยเหมือนกัน น่าสงสารคนทำงานเหมือนกันนะครับ เดินกลับมาเรียบร้อยแล้วครับ เซบู IT City หน้าตาเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ น่าสนใจเหมือนกันนะครับ